สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะผมจะมา อันนี้นะอัปเดตของฟรีของ GM ที่มันแจกวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับคือตอนนี้เนี่ยมันได้แล้วนะครับ GM เขาแก้ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกิจกรรมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับนี่นะน่าจะมาใหม่นะครับเก็บมะพร้าวนะครับผมแลกตาล่าสังหารนะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกล่อง อะไรวะกล่องสุ่มอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็มี บัตรแลกเป็นปืนนะครับส่วนใครที่ล็อกอินเข้ามาตอนนี้นะครับ GM จะแจก2อย่างนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมมา อัปเดต กิจกรรมที่มันมีอยู่ก่อนนะครับมันมีห่วงยางเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับผมอัปเดตมาใหม่ก็น่าจะอันนี้นะครับก็อย่างอื่นน่าจะไม่มีแล้วแหละ เนี่ยมีแต่เนี่ยนี่ไงเนี่ยนกฟินิกซ์นะครับก็เนี่ยมันแจกตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินมาตอนนี้นะจนถึงวันที่15นะครับผม ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมล็อกอินครั้งแรกที่มันแบบมีให้กดรับของแล้วผมกดรับไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปสุ่มนะครับมันจะมีกล่องสุ่มเพชรนะครับที่ GM บอกนะไม่ใช่กล่องสุ่มเพชรดิกล่องสุ่มเนี่ย บัตรเพชรนะผมบัตรอะไรวะ Diamond Royal นะครับ ซึ่งมันมีสูงสุดเนี่ย99ใบนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ไปเนี่ยสุดจัดแน่นอนนะครับผม ก็มันมีบัตร ตรงนี้ด้วยแล้วก็ บัตรเปลี่ยนชื่อนะนี่ไงมันแจกบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผม คือบัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ยราคาเพชรเนี่ย499เพชรเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นนกนะครับผมสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนวะ นี่ไงตรงนี้นะครับผม ผมยังไม่ได้ ใส่ชื่อเล่นอะไรมันเลย อย่าตั้งชื่อเล่นเลยแล้วกันนะครับ ชื่อเล่นว่าอะไรดีวะ ตัวที่อยู่บนฟ้าใช่ไหม ฟิเซอร์ <laughs> อะไรวะช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปตั้งนะครับ แต่ผมค่อยมาตั้งแล้วกันนะครับชื่อเล่นของตัวนี้นะสามารถตั้งได้ตลอดเวลานะครับก็เป็นนกนะครับผมนกอะไรไม่รู้นกฮูกหรือเปล่าเนี่ยนกฮูกอินทรีหรืออะไรไม่รู้นะครับ ก็ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้นะแล้วก็มันจะมี skin มันด้วยนะครับ นี่ไงโอ้โหอย่างโก้ แต่ความสามารถมันเนี่ย ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับความเร็วเพิ่มความเร็วในการล่อนตัวนะครับแล้วก็ เพิ่มความเร็วในการล่อนตัวอีกแล้วก็ขณะพุ่งนะครับ เพิ่มความเร็วพุ่งตอนบินตอนล่อนอยู่นะครับ มันแจกแค่นี้นะครับที่เขาจะประกาศแจกตอนนี้นะครับผมก็แนะนำให้ใครที่ยังไม่ล็อกอินเข้ามาดูนะครับผมไม่ล็อกอินเข้าเกมให้ล็อกอินตอนนี้นะครับผมมาอัปเดตให้ดูนะครับเผื่อใครจะพลาดเดี๋ยวผมไปเปิดกล่องไอ้นี่แล้วกัน นะครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่านะ นี่ไง99มันคือความฝันของทุกคนนะครับ อ่ะผมแคปรูปไปแล้วกันนะครับ โอเค ขอแค่ประมาณ25ก็พอนะครับผม โอเคเราไปเปิดกันเลย เฮ้ย4ว่ะเฮ้ย เอ้ยแต่เขาจำกัดเวลาด้วยนะครับ17วันนะครับผม ของผม17วันนะ โอเคใบอันนี้มาจากไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวบัตรเปลี่ยนชื่อผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ โอเคผมมี17ใบนะครับผม แล้วก็นี่นะ ชื่อผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามีแคนอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมลองไปสุ่มดูสักนิดนะครับผม สุ่มลัคกี้เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีของอะไรนะครับ น่าสนใจ โอ้ไม่น่าสนใจเลย ไม่ ผมสายฟรีอ่ะ มั้งสายฟรีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมรอของที่มันดีกว่านี้ก่อนนะครับ อีก10วันนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาสุ่ม อ่ะ มีอะไรอีกที่ผมพลาด เอ้ย อันนี้ผมยังไม่สุ่มเลยนี่หว่า ชุดนี้นะ โอเค สุ่มไป โอ้โห อีก10ได้มาอีก10โอ้โห ไม่ได้ ได้ไงวะ เดี๋ยว สุ่มอีกทีนึงนะครับ เผื่อมันจะได้ โอเค ได้อีกบัตรมา6ใบนะครับ โอ้โห no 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 โอ้โห มวยไทยเอามาทำไมวะ เอามาทำเพื่อ โอ้โห เอามาทำไมวะ ไม่เฟ้น ไม่เฟ้น เงินอีกไป 3,000 ไป โอ้โห ไป เงินหายากๆเราก็ใช้ โอ้โห อะไรวะ ได้เจ้าของซ้ำๆ มา เงินครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย 7K 90ว่ะ คือมันเต็มเท่าไหร่วะ เดี๋ยวค่อยไปหามากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้มีอีกนะครับผมก็คือสุ่มนกไฟนะครับผม นี่อย่างเท่นะครับผม นกไฟนะ โอ้โห เท่จัดอะ ถ้าใครอยากได้ก็มาสุ่มได้นะครับผม นี่ไง มันแจกตัวนี้มาแล้ว นี่เป็น skin มันนะครับ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ มีอะไรอีกไหมเนี่ย อ่ะ มีอันนี้ ผมรอให้มันหมดนะครับผม อีก7วันหรือ7ชั่วโมงวะเนี่ย ผมจะได้มาสุ่มสักทีนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ชุดมันไม่ค่อยโก้เท่าไหร่นะผม มันไม่ใช่แนวผมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ คือแค่มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับ อัปเดตว่าอย่าลืมมารับของฟรีนะ จนถึงวันที่15นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็บ๊ายบายครับผม